สอ อ
ลูกเขียนไปเลยนะคะแม่ก็จะเขียนของแม่นะ
งอ สอง ถามแม่แม่จะเขียนเป็นเพื่อนทำไมอ่ะเดี๋ยวแม่ก็เขียน
แข่งกันไงแข่งกันว่าใครจะเสร็จก่อนลูกเขียนเลย
ไม่เอาอ่ะของแม่ก็เขียนลอกไปเลย
เอารีบเร็วนู่นเข็มมันไปใกล้จะถึงเลข10แล้วเอาเร็ว
ก็แม่จะลอกอันที่แม่เขียนนี่น่ะแม่ขี้โกง คุณแม่แม่ไม่เขียนหรอเดี๋ยวแม่ไม่ทันนะ คุณมาสามนะแม่
โอเค ไปสามได้เลยคุณอ่ะ แม่ก็จะเขียนไปด้วย
รอคนด้วยนะ
ค่ะ
เราต่อแม่
เขียนไปเลยค่ะ ดูรีบเขียนเลยไม่ต้องนั่งดูเวลาอยู่นะคะ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่หรอแม่อยากรู้
เวลามันเดินเรื่อยๆเพราะฉะนั้นลูกก็เขียนไปเลยค่ะ
ไม่ใช่มีหน้ามาถามคนอื่นแบบนี้หรอ
เขียนไปเรื่อยๆแล้วก็สะกดด้วยนะคะเราไม่คุยกันแล้วนะเราจะได้มีสมาธินะคะ
จออีสี่ซีเอ็กซี คนเขียนมาถึงสี่แล้วนะแม่
อืม
แม่ก็เขียนถึงไหนแล้วอ่ะ
แม่ไปหกแล้วค่ะ
แม่ทำไมไม่รอกันเลยอ่ะ
อ้าวก็รีบเขียนสิคะอย่านั่งเล่นอยู่
รอคนมั่งดิ คนไม่อยากแข่งนะแม่
ไม่แข่งค่ะไม่แข่งแต่ว่าต้องเขียนให้เร็วแค่นั้นเอง อืม
หอ กอ หกคนเขียนหกแล้วแม่
ค่ะ
ยังไม่ถึงไหนอ่ะ
น้องเขียนไปเลยค่ะไม่ต้องห่วงแม่
คนกลัวแม่ยังไม่ทันนะเซ่ แล้วก็ ปึ๊บ จุย เจ็ดคนเจ็ดแล้วแม่
ค่ะ
คนเริ่มเขียนแปดเยอะแล้วเขียนเป็นตัว S ก่อนแล้วก็วนวนวนกลับมา
อ้าวเขียนเลยค่ะอย่านั่งพูดอยู่เพราะว่าเวลาเดินไปแล้ว
เดินไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs>
เวลาเราสอบแล้วนี้เราจะทำไม่ทันเวลานะคะ ฝึกเขียนให้เร็ว
แม่มาเขียนเป็นเพื่อนไม่ใช่เขียนแข่งกันใช่ไหม ที่เขียนมาแค่อยากเขียนเพื่อนเขียน แม่คนหันก้าวผิดด้านแม่
ลบค่ะ
ไม่มียางลบอ่ะ คุณแม่ดูสิเข็มนั้นจะชี้เลข10แล้วด้วย
อืม นั่นไงเพราะลูกนั่งพูดอยู่ไง
แต่คนจะไป10อยู่แล้วเนี่ย ก เอา เกา เกาโท เก้า แล้ว แม่ถึงไหนแล้วหนอคะ
ไม่เสร็จแล้วค่ะ
สอง อี บอ10เขียนเสร็จแล้ว
อ่า
ยัง
11ค่ะ
มันชี้10พอดีเลย
ถึง20ค่ะ11ต่อค่ะ
แม่แต่ว่าไม่ทันแล้ว
ก็ทำเขียนต่อไปเลยไม่เป็นไร แม่ดูเวลาว่าลูกใช้เวลากี่นาทีเอาต่อเขียน11เลยค่ะ
แม่แต่อย่าตีได้ไหม
ถ้านั่งต่อรองอยู่นั่งพูดอยู่ก็จะไม่เสร็จเนี่ยเห็นไหม
ของแม่ลอกอ่ะ
ลอกใคร
ก็ลอกอีกฝั่งนึงไง
อีกฝั่งหนึ่งคืออะไรไม่มีอะไร อ่าลูกเขียนต่อเร็วนั่งว่าคนอื่นอยู่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เรียนออนไลน์เสร็จแล้วก็ต้องมาเรียนห้องเรียนแม่จ๋าต่อใช่ไหมคะ ฝึกข้อสอบไปในตัวโอเค โอเคไหม อ่า โอเค
ถ้าคนหยุดดูการ์ตูนก็ต้องให้แม่มาดูหนังอะเด้
เอา ไม่ดูแม่ก็ไม่ดูเอาเขียนเลยค่ะอย่านั่งพูดอยู่ เขียนตัวนี้เสร็จแล้วก็เริ่มตัวใหม่ได้เลยเราจะได้ไม่ช้า แล้วเวลาลากลากให้มันเร็ว
บอ 10
ๆอ่า ไหนสะกด สะกดสิคะสะกดได้ได้ยินด้วย สะกดไม่ได้เหรอคะ
ขอเขียนเสร็จก่อนได้ไหมแล้วค่อยสะกด
สะกดไปด้วยเขียนไปด้วยจะได้เร็วอะค่ะ เอาสะกดด้วยค่ะไม่ต้องให้นั่งให้ดูอยู่
เอไม่จากครูดอ เอ็ด
ต่อไปเลยค่ะ พูดด้วย12แล้วก็เขียนเลย1กับ2แล้วก็เลขไทย 12
ไม่มีเวลาพูดแล้วแม่
ปากก็พูดไปมือก็เขียนไปค่ะ พอปากพูดมือก็เขียนตามปากเลย
เดี๋ยวคุณเขียนตามไม่หาย
เอาเขียนเลยค่ะงั้นรีบเขียนเลย รีบลากด้วยอย่าช้าอยู่
แล้วก็
ดูสิคะว่าถ้าถึงเลข12แล้วลูกจะเขียนเสร็จไหมอ่ะ
สอง เอาคุณตา
เสร็จหรือยังถ้าเสร็จแล้วเริ่มตัวต่อไปเลย
ถึง20เลยเหรอแม่
ค่ะ
ของครูมันถึง20ได้ไหม ของครูมันถึง100ต่างหาก คันจังเลย อ๋อ คันอะไร
คันอะไรคันอะไร
คันนี่ ต้องใช้เท้าเกาอยู่เนี่ย
ก็ใช้มือเกาได้
ไม่ได้เนี่ยมือต้องขันตรงนี้เอาไว้อยู่ นี่ก็ แล้วก็ สอง D C V X 4
เอาเขียนเลยค่ะ พี่เก่งพี่ทำได้แม่รู้
หก
อ่ะต่อเลยค่ะต่อเลยเลย อ่ะต่อเลยพอเสร็จตัวนั้นเราก็เริ่มตัวใหม่ที่เราจะเขียนเลยค่ะ มันจะทำให้เราทำงานเร็วขึ้น
ห ก หก แม่คนเขียน แม่นั้นจะไป
เอาเขียนไปเลยค่ะ
อันตรงนั้นมันจะไป11แล้ว11 11
ลูกดูให้ดีนะคะ15 16ตัวหนังสือมันต้องมี คำว่า10อยู่ข้างหน้าด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขียนดีๆนะคะตั้งใจด้วย
คุณแม่มีสองอันที่คนลืมเขียน10อยู่ข้างหน้า มี5กับ6ที่คนลืม
อ่าโอเค
เพราะว่ามันมีหอหีบเหมือนกัน
อ๋อ
คนก็เลยลืมเหมือนกัน
อ่าโอเค
แต่ข้างหลังไม่เหมือนไง
ค่ะลบให้ดีลบให้ดีแล้วก็ปรับปรุงเขียนใหม่นะคะแก้ไขให้ถูกนะ นี่ถ้าลูกสะกดไปด้วยแล้วลูกเขียนไปด้วยลูกจะได้จำได้ไงคะว่าอันไหนหายไปนะคะ
ค่ะ แต่บางครั้งคุณก็ลืมไปเฉย
เขียนเสร็จแล้วก็อ่านว่า10แล้วก็5จะได้เขียนคำว่า5ต่อ
ห้าคนรู้แล้ว
เขียนเลยค่ะ
ห้าไม่ต้องสะกดแต่10อะ พอมา20 21 22
เอารีบเขียนเลยค่ะอย่านั่งนั่งอยู่มันจะได้เร็ว
10 12 ไม่ใช่
เว้นช่วงออกมาได้ค่ะลูกขยับออกมาให้ห่างหน่อยได้นะคะ ทำเลยค่ะ
แต่คนกลัวว่ามาเวลาขยับออกมาเองมันจะไม่พอเลย
เก่งมาก พอค่ะพอขยับออกมาได้อีกนิดนึงค่ะ
ไม่เอาหน้า ไม่ต้องเว้นก่อนนะ
ถ้าไม่เว้นมันจะอ่านไม่เป็นประโยคไงคะมันจะเป็นคำติดกัน
แต่คำว่า10มันติดนี่ เจ็บ เจ็บแล้ว
10อะไรแล้วคะเอาต่อเลยค่ะ
19
อุ้ยใกล้จะเสร็จแล้วเร็วๆนู่นมันถึงเลข12แล้วนู่น
12แล้วมันก็ไป1แล้ว มันก็ไป13เลย
อ่ะเลข19แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว เราไปเสียเวลากับที่ลบใหม่ใช่ไหมคะเมื่อกี้ ถ้าเราไม่ลบเราก็จะเร็วกว่านี้ต่อไป19แล้ว10แล้ว9สะกดยังไงคะ ถ้าลูกสะกดไปด้วยเขียนไปด้วยลูกจะไม่ลืมไงคะ กอเอาเกาเกาโท
9
อืม เอาต่อค่ะ
แม่พูดจนคนเสียสมาธิเลยเนี่ย
เอาเร็วจะเสร็จแล้ว ทำไม น้องลืมอะไรไปหรือเปล่าลูก17แล้วเท่าไหร่คะ
17 8
อืม
เสียเวลากับการลบจริงๆแล้ว
เห็นไหมถ้าเราไม่ตั้งใจเรา ไม่มีสมาธิเราก็จะผิดใช่ไหมคะเราต้องมาเสียเวลาลบใช่ไหมคะเราเริ่มใหม่อีก
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ เอาต่อเลยค่ะ
ต้องเสียเวลาลบไปแต่หนึ่งอะถูกแล้ว
อืม
ต่อไปที่18นะคะ
อ่า
หนึ่งอะถูกแล้วล่ะแม่ แล้วก็10ก็ถูกอยู่แล้วแหละ
เอารีบเขียนเลยค่ะลากเร็วๆลากเร็วๆฝึกลากเร็วๆค่ะ ฝึกลากเร็ว
เขียนสระเอเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะต้องเขียนพอแอดอแปดอะ
อ่าเก่งมากค่ะ
ปอ
อ่า
แอ ดอ แปด
ต่อไปเท่าไหร่คะ
ไม่บอก
ไม่บอกท่องไว้ด้วยจะได้จำเวลาพูดอะพูดออกเสียง นะคะเอาต่อเลยค่ะเขียนเร็วๆๆหนูมันเลยแล้วหนู จะไปถึงเลขหนึ่งแล้วนะ
เลขหนึ่งก็13นะสิแม่
เอาต่อเร็ว
แล้วก็ หนึ่งอะถูกกันแล้ว
อืมเอาต่อค่ะ เอาลากเร็วๆลากเร็วๆ เอาลากเร็วๆฝึกลากเร็วๆเอาลากเร็วๆอีกอ่ะอ่ะ อ่ะ
ถ้าลากเร็วๆคุณจะไม่มีสมาธินะแม่
ก็ตั้งใจตั้งใจต่อเลยค่ะ
ถ้าลากเร็วคุณจะไม่มีสมาธิ
ไม่เขียนแบบนั้นนะทีหลังนะเขียนกอไก่ก่อนไม่ใช่เขียนสระเอแล้วก็สระอาไว้ข้างหลังไม่ใช่เขียนสระเอาตั้งไว้แล้วก็ไปเอากอไก่ใส่ตรงกลางนะไม่เอานะ เขียนดีๆนะ
อือฮึ
เอาต่อ19แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วเอาเร็วเลย
เดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ขอใครนะ
นั่นไงนั่นไงเห็นไหมพอไหม
เช็ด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 ลบลบลบเช็ดเช็ดเช็ด
ตั้งใจด้วยลบให้สะอาดค่ะลบให้สะอาด
ยางลบลบไม่สะอาดเลย
ตัวเองไม่ตั้งใจลบให้ดี ต่อเลยเร็วเร็วเร็ว
แล้วก็ 0
20มีอะไรกับอะไรคะ
0กับ2
อะไรกับอะไรนะคะ
0กับ2
จะ0กับ2ได้ยังไงมันต้องมีอะไรขึ้นก่อน20มีเลขอะไรกับเลขอะไร
มี2กับ0มั้ง
ใช่ถ้า0กับ2มันแค่2เองเอาต่อเลยค่ะตัวหนังสือ
ตั้งสัก
สะกดดังๆ
ยออี ยอ อ
อ่า
ี
ยีแล้วยีเอก
อี เอ ยี
อ่า สอ
สอ
พอสอแล้วก็เขียนสอเสือเลยเอาลากเร็วๆลากเร็ว
สอ
อีอ่า
อี บอ
อ่า เก่งมาก
10 เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไหมคะ
เสร็จแล้วคุณแม่คะ
ไหนดูซิ
แล้วนั้นแล้วแม่คะดูสิอันที่แม่บอกว่าให้